ในคลิปนี้นะครับก็จะพาไปติดตั้ง Visual Studio นะครับ เอาไว้เขียนภาษาพวก VB C Sharp F Sharp อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะลงเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชัน 2022 นะครับ ก็ search เลยครับว่า Visual Studio นะครับ 2022 นะครับ search เข้ามาเลย หรือว่า Visual Studio Download ก็ได้นะ พอเข้ามาเนี่ย ก็ดาวน์โหลด ก็จะมีแบบทั้งฟรีแล้วก็แบบ Trial นะครับ แบบเสียตังค์นะเวอร์ชัน2022 นะ นี่ 2022 ก็เรียกแบบ Community นะ ก็คือแบบนักเรียนใช้นะครับ ใช้ทั่วไป ก็เลือกฟรีดาวน์โหลดเลย แล้วก็รอประมาณ 5 วินะว่าจะให้เราขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ย เรียบร้อยแล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็เปิดแฟ้มเลยนะ เปิดขึ้นมาเลย ก็กดเรียกใช้ มันก็ทำการติดตั้งให้เรา ก็ต้องใช้เน็ตด้วยนะ ใช้เน็ต มันก็บอกว่าประมาณเนี้ย แล้วก็กด continue ไป ก็ทำการดาวน์โหลดนะ มันก็ดาวน์โหลดให้เราคราวนี้ก็เป็นตัวหน้าเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ มันก็มีหลายแบบครับ มีให้เราเขียนภาษา ASP.NET มีภาษา Python นะ มี Node.js .NET อะไรพวกนี้นะ เราต้องเลือกให้ถูกด้วยนะ ถ้าเราเลือกไม่ถูกเนี่ย หน้าตาโปรแกรมเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ ไม่เหมือนกันเลย มันก็จะมี Web and Cloud นะ นี่ Web and Cloud แล้วก็ Desktop and Mobile ที่เราจะใช้กันเนี่ย เราจะเป็นเนี่ย มี 2 อันนี้ให้เลือก ก็คือ .NET Desktop Develop กับ Universal Windows Form นะ แพลตฟอร์มตรงนี้ก็แน่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะ เลือกอันไหน ก็เราเลือกต้องเลือกเป็นอันนี้นะ Desktop Developer นะ เนี่ยเป็น Desktop Development เนี่ยเป็นไม่ได้เขียนว่า Windows Form เห็นปะมีคำ Windows Form ตรงนี้สำคัญเลย เราใช้ตัวนี้นะ กดติ๊กถูก คราวนี้ก็ขึ้นมาพืชแล้วว่าเราต้องลงอะไรบ้าง ก็ลงเฉพาะตัวที่เป็น default นะ ที่เขาให้มา ลงแค่นี้ไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องลงก็ได้ เดี๋ยวลงที่หลังนะลงแค่นี้ก่อน เสร็จแล้วก็กด install นะ ก็ใช้ทั้งหมด5 จิก ก็กด install ก็ทิ้งเอาไว้อะนะ มันก็ต้องใช้5 จิกอะดาวน์โหลด5 จิกนะ ก็รอหน่อย นะอันนี้เน็ตก็ แรงหน่อยนะ ก็ 30 เมกนะ ต่อ 1 วิ 30 35 50 โอ้โห ทะลุไป 50 เลย 52 54 นะเน็ตช้าก็รอนิดนึงก็คือทิ้งไว้เลย ไปกินข้าวไป อาบน้ำนะ กลับมาก็ยังไม่เสร็จหรอกนะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย พอโหลดเสร็จแล้วนะ มันก็จะให้เราเลือกนะครับว่า จะเลือกแบบไหนนะ ก็ตรงนี้จะเป็น General JavaScript Visual Basic C Sharp นะ ถ้าใครเขียน Visual Basic อย่างเดียวก็ Visual Basic อย่างเดียว ถ้าใครเขียน C Sharp อย่างเดียวก็ C Sharp อย่างเดียวนะ ถ้าใครเขียน JavaScript JS อย่างเดียวก็ JS อย่างเดียว นะ ก็เลือก แต่ถ้า ใช้หมดเลยก็เลือก General นะ ก็เราเลือก General ไปนั่นแหละนะดีที่สุด เสร็จแล้วเลือกธีมนะ ก็จะมี Blue Blue Extra มี Dark มี Light แนะนำเป็น Dark นะ เขาจะแนะนำให้เราไปใช้ Dark นะเดี๋ยวนี้ใช้เป็น Dark Mode หมดแล้ว เพื่อจะได้ไม่แสบตานะเวลาใช้งาน เพราะว่าบางทีพิมพ์งานตอนกลางคืนเนี้ยทำงานตอนกลางคืนแล้วมัน สีขาวมันแสบตา เสร็จแล้วกดคำว่า Start Visual Studio ถ้าใคร sync กับ Microsoft อยู่แล้วเนี่ย อีเมลเนี่ยก็ไม่ต้อง sync นะ แต่ถ้าใครยังไม่ sync เนี่ยมันอาจจะแจ้งเตือนนะให้เรา sync กับ Microsoft ด้วย อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหน้าตรงนี้ หน้าเข้างานนะ